นี่มันหิน
ใช้ หินแต่ก่อนเรามาเรียนนี่ยังเศียรยังอยู่ข้างล่าง <laughs> ยังไม่เสร็จ ใช้เวลา10 กว่าปีนะ
โยม เปิ้นทำหินกันที่นี่เนาะแต่ก่อน
ก่อนนี่กองนั่นนะ
กองเต็ม
เป็นใหญ่แล้วก็ เป็น แต่ก่อนหินก้อนละหมื่นนะ10,000 บาท
โอ
ใช้เยอะนะหมดจะรู้เท่าไหร่กี่กองมันจะไปทำเป็นจิ๊กซอว์เป็นต่อกันไป
้
ก็เรียกว่า สวย แล้วก็ทำได้
ต้องแดดออกก็ถึงเห็นหิน
มันยังมืดอยู่ ทั้งที่มันก็12 องศานะแต่มันยังเย็น
โยมว่าเย็นที่โน่นเย็นกว่าโอ้ยกลางคืนก็ที่นี่ก็ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่
<laughs> เย็น เออ เย็นหมอกก็จัด ถ้าหมอกอย่างนี้นะก็เครื่องบินก็ลำบากเลยนี่ ลำบาก มา ไม่ได้ ว่ามัน มืดจัด ก็สร้างเขาก็เก่งนะ เอาหินแบบที่หินทรายที่ทำเสาอะ
ใส่หินทรายแดงนี้เหรอ
หินทรายทรายไม่ใช่ทรายแดงทรายแบบละเอียดนะ ที่เราเข้าไปดูเมื่อวานเนี่ยก็ใช้หินแบบนี้แหละหินที่เขาทำเสาอโศกอ่ะ
เจ้า
จะเป็น
แสดงว่าที่อินเดียมีเยอะเนาะ
มีอยู่ห่างจากเมืองจูน่าไปอยู่ห่างจากพาราสีไป160 กิโลเป็น
เป็นเมืองของหินอันนี้เลย
ประมาณ60 กิโลประมาณนี้
อยู่บนภูเขา
มันเป็นหินใต้ดินนะหินอยู่ใต้ดินเนี่ย
อย่างนั้นมันก็คล้ายๆกับไอ้บ้านเฮาเพิ่นเฮาอย่าง ศิลาแลง
คล้ายๆกันนะแต่ว่าอันนี้มันละเอียดมันละเอียดใช่
แต่มัน อันนี้มันละเอียดกว่า
มันก็จะเป็น เขาก็จะเอามา แต่ช่างเขาก็เก่งนะเก่งที่ทำเสาอโศกทำ แกะพุทธรูปแกะอะไรเนี่ย
แสดงว่าเอาขึ้นมานี่ยังอ่อนอยู่เหมือนศิลาแลง
ไม่มันก็เป็นหินธรรมดานี่แหละ
อ๋อ
อยู่แล้วเป็นหินใต้ดิน
อันนี้ก็ใช่นี่
ใช่หมดละ เขาก็มาแกะมาอะไร มันทำเหมือนจะไม่เสร็จนะมันทำ
เสร็จ
<laughs> ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไป
โยม มาเห็นครั้งหนึ่ง